สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องมิวทำอะไรนะคะ วันนี้น้องมิวก็จะพาทุกคนมายังดัน Nightmare Old Glast Heim นั่นเอง หรือเป็นดัน Old Glast Heim แบบยากมากๆนะคะ โดยที่วันนี้น้องมิวจะ solo ลงดันนี้นะคะ จะมาทำให้ดูนะว่า <laughs> จะต้องทำยังไงบ้าง หรือว่าจะมี trick มีวิธียังไงถึงจะผ่านดันนี้ได้ โดยการ solo นะคะ solo นี่ไม่ใช่แบบ solo damage นะ คือ solo คือลงไปคนเดียวเลยค่ะ ไม่ได้มีบิหรือว่ามีใครตามไปด้วยนะ ก็ส่วนรายละเอียดใน dungeon นี้นะคะ ก็คือตัว BOSS ทั้งตัวแรกทั้งตัวที่2นะคะ จะมีเลือดที่เยอะขึ้น 10 เท่าของ BOSS ในดัน Old Glast Heim เลยนะ ก็จะมี damage ที่สูงขึ้น 2 เท่าจากเดิมเลยนะ แล้วก็มี skill ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ความอันตรายเพิ่มขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกนะ ดันนี้ลงได้ทุกๆ3วันนะคะ จะไม่เหมือนดัน Old Glast Heim ปกตินะ ดัน Old Glast Heim ปกติลงวันละครั้งเนาะ แล้วก็ดันนี้จำกัดเวลาที่1ชั่วโมง แล้วก็เลเวลที่ลงได้คือขั้นต่ำคือ160นั่นเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่มิวลืมบอกก็คือ มอนในนี้ทุกตัวเลือดคูณ2แล้วก็โจมตี damage คูณ2นะคะ แต่เป็น BOSS นี่คือเลือดจะคูณ10 ก็โหดมากๆเลยนะคะ ของดีในดันนี้ก็คือหินแดงนะคะ หินแดงซึ่ง ถ้าลงครั้งแรกจะได้5ก้อนนะคะ ถ้าลงครั้งต่อๆไปจะได้ครั้งละ2เม็ดนะคะ ซึ่งหินแดงเนี่ยจะเอาไว้ใช้ off รองเท้าเทมที่เป็นรองเท้าเทมรูนะคะ แล้วก็สามารถสะสมเอาไว้แลกการ์ด ใหม่นะคะ คือการ์ดม้าขาว แล้วก็การ์ดตัวคาริสเบิร์กนั่นเอง แบบนี้นั่นเองค่ะ โดยการ์ดม้าขาวจะใช้หินแดงทั้งหมด 70 ก้อน ส่วนคาริสเบิร์กจะใช้อยู่ที่100ก้อนนะคะ ก็เรียกว่าของรางวัลเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ หินแดงอ่ะได้ใช้งานแน่ๆเลยนะ มีราคาที่สูงพอสมควรเลย แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังได้ลุ้นการ์ด BOSS หรือว่าการ์ดในดันนี้ต่างๆนะ ก็ แนะนำเลยค่ะให้มาลองลงกันนะ วิธีลงก็คล้ายๆเดิมเลยนะคะ ก็คือเหมือนเรามาลงดันการ์ดฮิมโอการ์ดฮิมนั่นเอง คือเริ่มแรกก็คือคุยกับ คนตรงกลางนะคะ สักพักจะมีมอนเกิดตรงกลางนะคะ เราจะ ไม่เคลียร์ก็ได้ หรือว่าจะเคลียร์ก็ได้นะคะ ก็ถึงเราจะไม่เคลียร์เนี่ย ตัว NPC ก็จะกำจัดให้อยู่ดีนะคะ ใครที่อยากจะได้ EXP หรือว่าลุ้นพวกของ drop ก็ฆ่าได้นะคะ เมื่อมอนตรงกลาง หายไปหมดแล้ว นะคะ ทีนี้จะมี warp ด้านซ้ายเกิดขึ้น ก็ให้เราเดินทางไปทางด้านซ้าย แล้วก็เคลียร์มอนด้านซ้ายนะคะ มอนในดันเนี้ยก็คือส่วนใหญ่จะเป็นพวก undead นะคะ แล้วก็ความมืดนั่นเองก็คือจะแพ้เป็นศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ให้ใช้เป็นธนูเงิน หรือไม่ก็ใช้เป็นธนูปกติแต่ชนแก้วก็ได้นะคะ ยิงไปเรื่อยๆนะคะ จนมีข้อความขึ้นแบบนี้ พอมีข้อความขึ้นแบบนี้ปุ๊บ ก็ให้เดินมาทางนี้นะคะ มาคุยกับ NPC น้องเด็กผู้ชายคนนี้นะ นี่คุยแบบนี้นั่นเอง เสร็จแล้วพอคุยเสร็จแล้วก็จะมีวาร์ปเปิดทางด้านขวานะคะ ก็ให้เดินทางไปเข้าวาร์ปทางด้านขวาได้เลย สิ่งที่ต้องระวังในฟากขวานะคะ ก็จะเป็นพวกหนอนค่ะ ซึ่งจะเป็นตัวคนที่นอนอยู่นะคะ ถ้าเราเข้าไปใกล้อะค่ะ น้องก็จะกลายร่างเป็นหนอนแล้วก็เข้ามาตีเรา ซึ่งมี damage ที่รุนแรงมากๆเลยนะ ต้องระวัง ถ้าเป็น Ranger ก็แนะนำให้ camouflage ค่ะ แล้วก็อย่าไปใกล้ตัวคนศพที่นอนอยู่นะ ประมาณนั้น อันนี้ก็ให้ camouflage นะคะ แล้วมอนพวกเนี้ยคือ arrow ทีเดียวมันไม่ตายเนาะ ถ้า arrow ทีเดียวไม่ตายก็แนะนำให้ลากรวมๆกันนะคะ แล้วก็ camouflage arrow ประมาณนี้นะ ก็จะช่วยได้ ทำให้มันตีเราไม่ได้นะ เราต้องอย่าลืมระวังศพด้วยนะ ถ้าเรา camouflage ไปใกล้ศพจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ camouflage เนี่ย มันจะกลายร่างเป็นหนอนแล้วก็ตีเราแรงมากเลยค่ะ ก็เหมือนเดิมชนแก้วนะ เคลียร์ไปจนกว่าจะมีข้อความขึ้นประกาศข้างบนนะคะ แบบนี้ พอข้อความขึ้นแล้วก็ให้เราเดินลงมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นไปทางขวาข้างบนคุยกับตัวแม่ค้านะคะ เสร็จแล้วพอคุยกับแม่ค้าเสร็จจะมีวาร์ปเปิดข้าง ทางด้านขวาบนนะ ก็เดินตามไปตามน้องมิวได้เลยนะ map ต่อไปก็คือให้เคลียร์ตัว Raydric นะคะ จะมี Raydric ธรรมดาเนาะ แล้วก็มี Raydric ที่เป็น Archer นะคะ ก็ให้ระวังตัว Raydric Archer ด้วยนะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ให้ camouflage เนาะ แล้วก็เคลียร์มอนให้หมดนั่นเอง จนมีข้อความประกาศขึ้นนะคะ ก็เพื่อให้ รวดเร็วนะคะ ก็คือพยายาม ลากมอนรวมๆกันนะคะ อย่างตัวที่เป็น Raydric ธรรมดาเนาะ ก็คือให้ camouflage ลากรวม แล้วก็ค่อย arrow ทีเดียวเนาะ กด No Limit ด้วยก็ดีค่ะ ก็เพื่อจะได้ว่องไวขึ้นนะในการ ฆ่ามอนนั่นเองนะ ในชั้นนี้มิวอยากให้ทำเวลาให้ไวๆหน่อยค่ะ เพราะว่ามันจะไปช้าตอนที่ชั้นที่2นะคะ ชั้นที่2เนี่ยเราต้องรอ mini boss เกิดนะ ซึ่ง mini boss เนี่ยมันจะไม่ได้เกิดตามเวลาหรืออะไร มันคือเราต้องเคลียร์มอนไปเรื่อยๆจนกว่าที่จะเจอมอนตัวที่มีกุญแจหรือว่าตัวที่ทำให้เกิด mini boss นะคะ งั้น เป็นไปได้อะ ชั้นนี้พยายามทำเวลาให้ไวที่สุดค่ะ พอเรากำจัดมอนจนใกล้จะหมดแล้วนะคะ จะมีข้อความประกาศขึ้นข้างบนแบบนี้ พอมีข้อความขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ให้รีบไปตรงกลางเลยนะคะ เพื่อรอ BOSS เกิดนั่นเอง พอมาถึงหน้า BOSS แล้วนะคะ ก็ให้เตรียมตัวให้พร้อมนะ buff อะไรให้ครบ แล้วก็ตัว BOSS เนี่ยของตัวชั้นที่1จะแพ้เป็นธาตุไฟนะคะ เพราะว่า BOSS เป็นธาตุดิน ต้องใช้ลูกธนูไฟหรือว่าอาจจะเคลือบเป็นไฟนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดเปลี่ยนใส่เสื้อเป็นเสื้อแม่มดหรือว่าเสื้อวิวดูดนะคะ เปลี่ยนธาตุเสื้อให้เป็นธาตุความมืดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นแบบมิวแบบนี้ ซึ่งสิ่งที่ต้องระวังนอกจากเรื่องเสื้อต้องเป็นธาตุมืดนะคะ ก็คือต้องระวังหนอนด้วยค่ะ เนี่ยถ้ามีโอกาสคือ BOSS อาจจะเสกหนอนมาตีเราเรื่อยๆนะ ก็คือให้เรายิงหนอนด้วยนะคะ ถ้าไม่ arrow ก็เนี่ยให้ยิงแบบน้องมิวแบบนี้นะคะ เคลียร์หนอนด้วยอย่าปล่อยให้หนอนลุมตีเรานะคะ ถ้ามันตีเราสัก 3-4 ตัวขึ้นไปเนี่ยโอ้โหล้มแน่นอนค่ะ damage แรงมากนะ ก็ยิงแบบนี้ไปค่ะ ยิงสลับยิงสลับไป อันนี้น้องมิวลืมนะคะ มิวไปกดชนแก้วนะ จริงๆถ้าเคลือบไฟอ่ะจะยิงแรงกว่านี้มากเลย โอเคก็จบ BOSS ตัวแรกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมคุยกับ NPC ก่อนเข้าวาร์ปด้วยนะคะ เพื่อเอาหินแดงนะ ก็พอเข้ามาชั้นที่2นะคะ ก็ให้คุยกับ NPC 2คนนี้ พอเขาคุยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีวาร์ปเปิดทางด้านซ้ายนะคะ พอเข้าวาร์ปมาแล้วก็ให้เราเคลียร์มอนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีข้อความประกาศขึ้นข้างบนนะ ก็สิ่งที่ต้องระวังก็คือตัว Bloody Knight นะคะ ตัวใหญ่ๆ ตัวนี้จะชอบใช้ skill Meteor นะคะ ก็คือเป็นลูกไฟนั่นเองพุ่งออกมา ก็ต้องพยายามใช้ step วิ่งหลบให้ทันนะ หรือไม่งั้นก็คืออาจจะต้องกดยา resist ไฟนั่นเอง ฟากซ้ายเนี่ยมิวอยากให้แนะนำให้กด No Limit ไปเลยนะคะ เพื่อว่าเวลาเรา Arrow Storm อ่ะจะได้เคลียร์มอนได้ไวนะคะ ก็คือ one hit ไปเลยนะ เพราะว่ากว่าเราจะเคลียร์ No Limit เสร็จทั้งสองฟากนะคะ ก็คือ No Limit เราก็จะรีครบ 5 นาทีพร้อมเอาไปใช้ตอนยิง BOSS ได้เลยนะ ชั้นนี้ก็คือเราต้องเคลียร์มอนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะมีข้อความประกาศขึ้น ให้เราไปฆ่า mini BOSS นะ mini BOSS ก็จะเกิดสุ่ม เราก็ต้องเดินหา mini BOSS นั่นเอง จะมีข้อความขึ้นแบบนี้นะคะ พอข้อความขึ้นแล้วก็ให้ออกตามหาตัว mini BOSS เลยนะคะ mini BOSS ส่วนใหญ่ก็จะอยู่มุมซ้ายล่าง มุมซ้ายบน มุมขวาบน แล้วก็มุมขวาล่างประมาณนี้ ก็ลองเดินไปดูตามมุมนี้เนาะแล้วก็รีบจัดการให้เสร็จนะคะ พอฆ่าเสร็จแล้วก็ให้รีบตรงเข้าไปเข้าวาร์ป แล้วก็จะมีวาร์ปขวาเปิด ก็เข้าไปวาร์ปขวาได้เลยนะคะ แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยก็ทำเหมือนเดิมเลย ก็คือเคลียร์มอนนะคะ เคลียร์มอนแล้วก็รอจนกว่าที่จะมีข้อความประกาศ แล้วก็ตามหาตัว mini BOSS แล้วก็ฆ่าตัว mini BOSS นั่นเอง คือมิวจะบอกว่าตัว mini boss อะหรือว่าข้อความที่ประกาศขึ้นข้างบนนะคะคือเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่เนาะก็คือเรามีหน้าที่ก็แค่เคลียร์มอนไปเรื่อยๆแบบไม่รู้ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่เพราะมันจะสุ่มนะคะว่าเราอะไปฆ่ามอนตัวที่มันถือกุญแจอะค่ะก็สุ่มไปเรื่อยๆทุกคน ก็คือตามในคลิปที่มิวไม่ได้เร่งอะมิวใช้เวลากับฟากขวานี้นะคะไป8นาทีเลยค่ะ คือนานมากค่ะ ก็ต้องทำใจค่ะอยู่ที่ดวงอะ <chuckles> เวลาก็มี1ชั่วโมงเนาะดังนั้น damage ที่จะมาดันนี้ได้อะต้องค่อนข้างสูงเลยนะไม่งั้นก็คือจบ ดันไม่ทันค่ะ นะประมาณนั้น1ชั่วโมงก็คือไม่ทันก็คือถ้าจะ solo อะต้องมี damage ที่สูงๆหน่อยจะได้เคลียร์มอนไวๆแล้วก็ ทำให้ จบได้ทัน1ชั่วโมงนะคะ นี่นะคะพอเราฆ่าไปเรื่อยๆแล้วจะมีข้อความประกาศขึ้นแบบนี้นั่นเองโอ้โฮน้ำตาแทบจะไหลนะคะกว่าจะประกาศออกมานะทีนี้เราก็เดินตามหาตัว mini boss เลยค่ะว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะก็รีบฆ่าแล้วก็ warp ตรงกลางข้างบนก็จะเปิดนะคะก็ให้รีบเข้า warp ไปได้เลย ก็ใช้เป็นธนูใยนะคะในการจัดการ BOSS ทั้งฟากซ้ายและฟากขวานะคือจับให้มันไม่ขยับมาหาเราได้เลยค่ะสบายมากเลย ก็มาถึงหน้า warp แล้วก็ให้เตรียมของให้พร้อมนะคะเตรียม buff เตรียม ใยนะคะเตรียมลูกธนูเงินแล้วก็เตรียมธนูยิงใยนั่นเองแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนเสื้อเป็นธาตุมืดนะคะ ก็กดไมค์กันไฟด้วยก็ดีเพราะว่าตัว BOSS อะมันจะมีการ Meteor ด้วยนั่นเอง ก็เตรียมให้พร้อมพอเข้าไปใน warp เนี่ยเราก็ต้อง camouflage นะคะเพราะจะมีศพอยู่ตามทางนะถ้าเราไม่ได้ camouflage เข้าไปเราก็จะโดนหนอนรุม ตีนั่นเองค่ะ พอเราเริ่มเข้าไปคุยกับ NPC เสร็จแล้วนะคะก็น้องมิวแนะนำให้เรา เดี๋ยวเราจะลาก BOSS มาทางตรงบันไดนะคะเพราะว่าตรงทางบันไดอะมันจะไม่มีพวกหนอนนะคะก็คือมันจะเล่นได้ง่ายกว่าแล้วก็สะดวกกว่าการที่เราเล่นตรงลานนี้เลยนะเพราะว่าตรงลานเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยศพแล้วก็หนอนนะคะแนะนำให้ลากมาตรงบันไดจะ ง่ายกว่าในการเวลาเรายิงแล้วเราจะถอยอะไรเงี้ยค่ะ มันจะสะดวกกว่านะ ส่วนนี้เป็นของที่น้องมิวใช้ในการยิง BOSS ตัวนี้นะคะ ก็ประกอบไปด้วยหมวกเสือบวก13นะคะ ใส่การ์ด BOSS ปลาแล้วก็ เป็นธนูใยบวก17นะคะ ใส่การ์ด1ม้าขาว1ม้าดำแล้วก็ออฟเป็น EA 2แล้วก็ sharp 1นะคะ แล้วก็ปีกดำใส่การ์ดกระรอกคิ9นะคะ ก็ของทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็คือต้องขอบคุณพี่บาสนั่นเองนะคะ พี่เขาก็ใจดีมากๆเลยนะคะ ให้มิวยืมของมา3ชิ้นด้วยกัน ของราคาแพงมากๆเลยนะคะ น้องมิวคงไม่มีโอกาสได้ใส่แน่นอน พี่บาสเขากำลังทำตี้สำหรับลงดันทุกวันนะคะ ใครที่อยากจะลงดันต่างๆ แต่แบบ damage ไม่พอของไม่ถึง หรือว่าเป็นอาชีพที่ไม่ใช่อาชีพ damage นะคะ ก็สามารถทักพี่บาสไปตาม Facebook วิรุณสุมนานนท์ได้เลยนะคะ เพื่อขอเข้าตี้พี่บาสก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะ ก็คือแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เพราะพี่บาสเขาจะเป็นคนแบกเองด้วยของที่น้องมิวยืมเข้ามานี่นั่นเองนะคะ ก็บอกได้เลยว่า solo ได้สบายมากเลยนะ ดังนั้นใครที่อาจจะไม่มีของ damage แรงๆ หรือว่าของ damage ขนาดเนี้ยก็อีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ก็คือการลงเป็นตี้นั่นเอง ซึ่งก็ถ้ายังไม่มีตี้เนี่ยก็นี่ทักพี่บาสเข้าไปได้เลยนะเฟซนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าน้องมิวจะ solo เป็นยังไงนะไปดู ก็คือทำ damage ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเช็คลูกธนูนะคะ แล้วก็ใยด้วยนะ ก็ทำ damage ไปเรื่อยๆ ส่วน No Limit เนี่ยให้เก็บไปตอนที่เลือดของบอสมันเหลือประมาณ 30 เปอร์นะคะ 30 ประมาณ 30 กว่าๆนะ ก็คือให้กด No Limit แล้วก็เร่งทำ damage ตอนนั้นนะคะ มันจะมีเลือดแสดงอยู่ข้างบนนะ เราก็จะเห็นอยู่ว่าเป็นยังไงนะ ก็อย่าลืมเตรียมปรุงเตรียมปั๊มไม้พร้อมด้วยนะคะ เวลาเราโดนเมโทรจะได้แบบปั๊มทันนะ ตอนนี้บอสก็เหลือเลือดประมาณ 38% นะคะ ก็ให้เรากด buff กด skill ต่างๆให้พร้อมนะคะ แล้วก็โจมตีบอสเป็นครั้งสุดท้ายเลยค่ะ ก็ต้องเอาให้ได้ภายใน1 No Limit นี้ให้ได้นะ ลุยค่ะทุกคน เอาให้ได้ค่ะ ไม่งั้นจะเสียเวลามาก ตอนนี้มันฟื้นเลือดขึ้นมา 44% แล้วค่ะ ตอนนี้ลูกธนูมิวจะหมดแล้วค่ะทุกคน มิวต้องรีบเอาลูกธนูออกมานะ เฮ้ยแต่มิวกำลังจะตายทุกคน อย่าลืมปั๊มเลือดด้วยนะคะ มาลุ้นกันดูค่ะว่าจะทันหรือเปล่า กับลูกธนูเหลือไม่ถึง 800 นะคะ หรือว่าจะทันหรือเปล่า เหลือ 19 เปอร์แล้วค่ะ ลูกธนูใกล้หมดแล้ว หวังว่าคงจะทันนะคะ จะทันไหม จะทันหรือเปล่า เรียบร้อย สุดยอดค่ะ damage แบบแรงมากเลยนะคะ ก็ด้วยที่เวลามันมีจำกัดนะคะ 1 ชั่วโมงเนาะ ก็จำเป็นที่ต้องมีของสวมใส่แล้วก็ damage ที่ค่อนข้างแรงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นบอสเนี่ยเลือดประมาณ 40-50 ล้านเลยนะ ไม่งั้นก็คือบอสมันจะ heal เรื่อยๆนะคะ งั้นต้องรีบฆ่ามันนะคะ งั้นมันก็จะ heal เรื่อยๆแหละ <laughs> ก็แนะนำให้ลงเป็นตี้นะคะ แต่ถ้าเกิดจะลง solo อะของว่าต้องแบบแรงพอดูเลยนะ ส่วนหัวก็อาจจะต้องเป็นหมวกเสือหรือว่าเป็น Evil Marcher นะคะ แล้วก็ธนูก็ธนูใยเนาะไว้จับบอสนะคะ อาจจะต้องตีบวกสูงใส่การ์ดม้าดำม้าขาวหน่อย แล้วก็ปีกดำปีกทองหรือว่าปากหนอนก็ได้นะ ก็ทำ damage ให้สูงที่สุดนะคะ ก็ถ้าของไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นก็คือแนะนำให้ลงเป็นตี้นะคะ หาคนเก่งๆช่วยแบกนั่นเอง หรือถ้า damage ที่ยังพอโอเคอยู่กลางๆ ก็อาจจะเอาบีกมาพ่วงเป็นเพื่อนก็ได้ค่ะ อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะ ก็ของดีๆในดันนี้ก็จะมีหินแดงนะคะ ก็แล้วตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 800,000 ถึง 1M นะคะ แล้วก็สามารถเอาไปสะสมไปแลกเป็นการ์ด ม้าขาวได้นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ boss การ์ด boss ตัวสุดท้ายเนี่ยราคาประมาณ 4-5 หมื่นเลยนะคะ 50,000 60,000 เลย ราคามันก็จะประมาณนี้นะ ก็มาล่ากันได้นะคะ หรือว่าจะมาเก็บ EXP ก็ได้นั่นเอง ก็พอฆ่า BOSS เสร็จแล้วก็อย่าลืมไปที่ห้องสมบัติเนาะ ไปสุ่มหา เหรียญ หรือว่าหาไอ้เม็ดแดงเพิ่มนั่นเองนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ solo ลงดันนั่นเอง Advanced Old Glast Heim ที่สุดโหดอีกนั่นเอง ก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และอย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องน้องมิวนะ จะได้ไม่พลาดคลิปหรือว่าคอนเทนต์หรือว่า stream อะไรที่น่าสนใจนะ ก็มาพบกันใหม่ในครั้งหน้าว่าน้องมิวจะมาทำอะไรนะคะไงขอบคุณพี่บ้านอีกครั้งนะ ใครสนใจอยากได้ตี้ลงดันนะคะ ชิลๆสบายๆก็ติดต่อพี่บาสไปทางเฟซนี้ได้เลยนะคะ ในวันนี้น้องมิวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ